เทรนด์รักสุขภาพกำลังมาแรงนะครับ น้ำมันมะพร้าวจึงเป็นที่นิยมกันมากขึ้นในต่างประเทศ เพราะมีผลดีต่อสุขภาพในหลายต่อหลายด้านครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะให้ความรู้กับเรานะครับว่าน้ำมันมะพร้าวสามารถช่วยรักษาและป้องกันโรคอะไรได้บ้างครับ อาจารย์ครับ เรื่องของน้ำมันมะพร้าวสามารถช่วยป้องกันโรคอะไรได้บ้างครับ
เวลานี้กระแสหลักที่สุดเนี่ยก็คือน้ำมันมะพร้าวเกี่ยวกับการทำงานของสมองที่เราให้ความสนใจมากคือเรื่องความจำ เสื่อมของผู้สูงอายุเรื่องของพาร์กินสัน
อาจารย์ครับน้ำมันมะพร้าวมีผลต่อโรคทางสมองยังไงบ้างครับ
ในในในคนสูงอายุบางทีเนี่ยเซลล์ไขเซลล์เซลล์สมองเนี่ยใช้น้ำตาลไม่ค่อยได้ นะเออเขาบางทีตั้งชื่อว่าเบาหวานประเภทสามคือผิดกับเบาหวานประเภทอื่นก็คือว่าเซลล์สมองเนี่ยใช้น้ำตาลเนี่ยไม่ดีเท่าถ้าหากว่าใช้เป็นคีโตนแล้วเซลล์สมองเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ดีกว่าอันนี้ก็พบว่าแปลกที่สุด คือมีในน้ำมันมะพร้าวเยอะก็หันมาสนใจเรื่องการใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นตัวรักษา
อาจารย์ครับแล้วเราควรมีข้อควรระวังในการใช้บ้างไหมครับ
ก็อันนี้แล้วแต่ว่า บางคนก็กินได้เยอะบางคนกินได้ไม่เยอะถ้าเยอะหน่อยเนี่ยบางทีมันก็อาจจะช่วยกันขับถ่ายได้
แค่เลือกกินเลือกใช้น้ำมันมะพร้าวอย่างถูกวิธี คุณก็มีสุขภาพดีอยู่ห่างไกลจากโรคต่างๆได้แล้วล่ะครับ สนับสนุนโดย Super Coco Cap